แดงแดงอ่ะสวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก ท่านผู้ชมมาที่นี่มาตามมาติดติด ตามมาติดติดม้วนที่สองนะครับเนาะม้วนที่สองมองได้ล่ะตามมาติดติดม้วนที่สองอ่ะ ก็สิเป็นมองได้นะครับเนาะมองเพิ่นให้ชื่อเสียงให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าแล้ว ปู่พญาเต่านี่นะครับเนาะเมื่อคืนฝันเห็นอีกแล้วจักมา คันผมมานี่คือติดติดนี่คือฝันเห็นนะครับเนาะฝันเกี่ยวกับปู่พญาเต่า มาบัดที่นี่มาตามต่อ ม้วนที่สองของคลิปพญาเต่า รายการ เป็นรายการที่สอง งวดประจำวันที่ 16 กันยายน พศ 2567 ค่อยเบิ่งคักๆ มาเท่าไหร่ก็ให้เที่ยวนั้นท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยเบิ่งเที่ยวนี้เบิ่งมื้อนี้มากับไผติ มากับน้องเล็ก 1กไก่จอจาน101 6570 เข้าครับตอนที่ผ่านมานะครับเนาะเข้าโอเค นะครับเนาะอันนี้น้ำห้วยนี่ น้ำขึ้นเด้อครับท่านผู้ชม น้ำขึ้นเด้อครับนี่ เผลอๆนี่ ตกควันมื้ออื่นนี่อาจสิลวดฟังเลยก็ได้นะครับเนาะน้ำขึ้นน้ำห้วยขึ้นนะครับเนาะแถวปู่พญาเต่าเอาน้ำขึ้นอีกแล้วอ่ะ ปู่พญาเต่านะครับน้ำมาอีกแล้วให้ระวังนะครับนะไปท่านผู้ชม ไปขอโชคขอลาภพร้อมพอต้องเดิมคนแลพอต้องแลคนเดิมไปหมู่เจ้า มาว่ากันกันนะเฮ้าครับครับ เดี๋ยว พายกระป๋องกระเป๋า สัมภาระ ช่วงนี้กลางคืนก็ลำบากแน่เพราะกลางคืนนี่ฝนมันตกนะครับเนาะฝนมันตกก็ตกมา อันนี้ยามมื้อแลง ยามมื้อแลง4 โมง 5 โมง4 โมงกว่า 5 โมงพระตีกลองแลงย่ำนี่ นะครับเนาะเข้าพรรษาพระตีกลองแลง4 โมงกว่า5 โมงนี่ละพอทองแลมาเวลานี่มาขอปู่พญาเต่า เพิ่นสิให้จังใดงวดนี่ท่านผู้ชมนี่แหละครับเนาะ ปู่พญาเต่าปู่ศักดิ์สิทธิ์ ให้กว่านี้ดีกว่าใส่พอทองแลมาหาปู่ ที่เป็นคืนฝันเห็นเอาปังๆนะครับเรื่องงวดนี้เที่ยวดีเอาว่าคักรถไปท่านผู้ชมไปขอพร้อมพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ ไปท่านผู้ชม มาว่ากันกันนะงวดนี้มันเสียจังไหนตัวไหนสินตัว เนาะครับเนาะ เดี๋ยวหาแนวนั่งก่อน นี่ละแนวนั่งข่อย ที่ข่อยว่านี่ละพระเข้ามานี่เฮ็ดนั่งได้ทุกอย่างแขนอูแขนเป ปูนั่งปูนอนได้เบิดแขนเปนอนก็ได้นี่ คิดตัวตลอดเวลานั่งลงไปสิแม่เจ้าเอ้ย สินั่งดีปานใดบัดเห็นนอนก็ได้ตัว สวัสดีครับ FC เพื่อนต้องแหล่ทั่วโลก มาที่นี่ตี มาตามรอบที่สองม้วนที่สอง ปู่พญาเต่าเมื่อคืนฝันเห็นเพิ่น ก็ได้มา เป็นม้วนที่สองขวดนี่เนาะครับเนาะ มาขอมาถามมาข่าวเพิ่นกันนะเพิ่นคือฝันให้พบเพิ่นต้องแลฝันเกี่ยว มาเที่ยวไหนนี่คันว่าฝันเกี่ยวเพิ่นนี่ ท่านผู้ชมให้ระวังดีๆนะครับว่าปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภช่องพอทองแล งวดที่ผ่านมาให้ตรงๆเปียๆเนาะครับเนาะ เอามาที่นี่ตีผู้ลังคนก็ว่า สมัยนั้นสังแม่เพิ่นว่า พอท้องแลไปหาปลาไปหาปลา ไปใส่เบ็ด ไปใส่เสี่ยวแรกมันได้ครับได้มือรุ่นมากกับไปใส่ตะหม่องเก่า ไปใส่ตะหม่องเก่าอยู่หั่นล่ะสังแม่เพิ่นว่า ยามเก่าหมาเฮาของพอนะขอโทษนะครับนะเพิ่นวางสันอีดีสมัยยามเก่าหมาเฮาของจังซี่นะใส่ตะหม่องเก่าสิคำสิเปรียบเทียบก็สารต่างๆอาทิเช่นปู่พญาเต่า มาเราเทื่อหนึ่งอันนี้ก็เทื่อที่สอง คำสิใส่คำว่ายามเก่า ก็ได้เพิ่นให้เขาเด้เนาะ เพิ่นให้เขาก็ต้องมาก็บ่ว่าตั้งสิยามเก่าแล้ว ยามใหม่ก็เลยได้อยู่นี่ผู้เจ้าสิไปไหว้หยังสิไปไหว้สัก สังแม่เพิ่นว่าตะกี้ยามเก่าหมาเฮาของ ว่าที่นี่พอท้องแลนี่ บ่ตั้งสิยามเก่าแล้วยามใหม่ เอาไหมยามใหม่หมาเฮาเงินกระเป๋าเงินเฮาหลายได้โชคได้ลาภกับปู่พญาเต่า บ่เฮาของคือเพิ่นดอก นี่ ยามใหม่ซะบ่ต้องเป็นยามเก่านะครับแล้วอ้าวท่านผู้ชม มาว่ากันกันนะ งวดนี้มาขอพรกับพอทองเดิมคนแลคักคักหมู่เจ้าเฮ้ย ไปคักไข่แน่ปันนี่ผู้ใดสิลืมเนาะครับเนาะเคยลืมได้ติ รับตาลงแล้วก็ฝันเห็นแล้วครับว่าเพิ่นมาบอกเด้ ผ้ามือเจ้าเป็นสี ใหญ่ยุยไว้ ก็สิมานี่แหละเนาะครับเนาะ ขอเรียกเสี้ยมซี่กับเรียกถูกคือเก่าครับ ปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้บุญบารมีสูง สงสารเรียกตนพอท้องแลคนเดิม ลูกในบ้านหวานในสวนเรียกตนมันบักกันนี่ ลองจัดให้มัน มันมาสิจักเทียกับสามมันให้มันไปทุกเที่ยวละระวังนะครับนะ งวดสิบ้านี่ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้แล้วครับเนาะ16 กันยายนพ.ศ. 2567เมื่อเจ้าถือเป็นหยัง เป็นธรรมดาได้นี่ ก็ยังบอกแล้วว่าเพิ่นอยากดังอยากดังผู้พญาเต่า มันก็อยากดังคือปูคุณหารล่ะพ่อนะเนาะครับเนาะ เอากระบานไปครับ ก็ไผเป็นไผละ งานนี่เนาะครับเนาะ ก็ต้องแลนับถือ สูงสุด นับถือทุกท่านเนาะครับเนาะนับถือทุกท่าน ที่พอต้องแลไปมาหาสู่ มาขอโชคขอลาภหนีร้อนมาเพิ่งเย็น ทุกคนทำมาหากินลำบาก ผมนับถือทุกท่านนะครับเนาะทุกท่านทุกศาลที่ ทุกสถานที่ที่พ่อทองแหล่คนเดิม ไปหาไปขอนะครับเนาะนับถือทุกหม่องแล้วครับ เขาบ่ให้เขาพลาดแน่ผมกับบ่บาหรอกครับ นะครับเนาะ แล้วแต่อัธยาศัยของ ปูบุญบารมีสูง ศิริตนทุกขาตัว นี่นะครับเนาะเชิญมาดื่มร่มจากบัลลังก์มาปู ท่านผู้ชมก็เตรียม สมาขอจุดธูปจุดเทียนขอพร้อม พอต้องเดิมคนแรงพอต้องแรงคนเดิมเพื่อเก่าตัว อ่ะมาที่นี่ กลางคืนกับฟ้าฝนมาไหล ก็เลยมือนี้ก็เลยมันเป็นมือคือมืดมากก็เลยตั้งหน้าตั้งตามาก่อน ชิงลงมือก่อนพอนะไปพอต้องแลชิงลงมือก่อนหมายความว่าเขาชิงก่อนเจ้าสิตกนี่แหละ นะ <coughs> มาที่นี่ที่ มาคารวะตัว มาบอกมากล่าวตัว ไปว่าจังใดนอตัวพอดี ถามเฮานะครับเนาะ บอกบริวารปูนกดูปูปีก ฟังให้ FC ผู้ขาฟังนะครับนะ ตัวไหนห้องมวลตัวไหนเราเป็นโชคเป็นลาภก็ว่าเพิ่นได้ยินนะครับเนาะเอา เชิญครับ ห้องให้เพิ่นได้ยินเป็นร้องเพลงก็ได้ บริวารปูนกดูปูปีกตัวไหนก็ได้อยู่บริเวณนี้นะครับเนาะเอา หนึ่งสองสาม ร้อง เอาเพิ่นบ่มีผู้ร้องมั้งเพิ่นอาจสิร้องบ่ได้หรือว่าอยากอายพอทองแหล่อ้าวบ่เป็นหยังครับนะท่านผู้ชม มาบอกมากล่าว ปู่พญาเต่าพร้อมพอทองแหล่คนเดิมแล้วครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ สิบบันซาหาบานลือให้กวดนี้ดีกวดไส้มือนี้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมพระ FC ทั่วโลก มาขอโชคขอลาภกับปู่พญาเต่าผู้เพิ่นใจดีใจงามหูทิพตาทิพ เหาะเหินเดินอากาศหูล่วงหน้า ผม พระ FC ของช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ผู้เพิ่นนับถือ ปู่พญาเต่ามาขอโชคขอลาภงวดประจำวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2567 ขอเป็นต่องวดนะครับเนาะงวดที่ผ่านมา ทุกขาช่องพ่อทองแหล่คนเดิมและ FC ทุกท่าน กำลังชมผู้นับถือปู่พญาเต่าขอขอบคุณเป็นอย่างสูง นะครับว่าเป็นอย่างสูงสุดปู่พญาเต่าที่ให้โชคให้ลาภผ่านช่องพ่อทองแหล่ไปผ่าน FC ทุกท่านในโชคในลาภ เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกันทุกท่าน งวดนี้จัดปังๆปูเอาคักๆฝันเห็นปูย่างคักเมื่อคืน แสดงว่าสิมาให้โชคให้ลาภย่างคักติเทเสมสามตัวที่บัดนี้มีตั้งสามตัวสองตัวได้หนอจัดมาปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ อยากหัวนะครับจัดมาให้ผู้ขาปังๆงวดนี้นี่จะเป็นตั้งสามตัวสองตัวติ แถวนี้นี่เรียบร้อยเรียบร้อยเลยคือสวยงามมากเห็ดมุ่ง กันเถิบสังกะสีย่างกวางขวาง มุ้งสันไทยย่างดีก่อปูนลาดปูนให้เพิ่นมานั่ง FC หรือว่าทุกเพิ่นมาหาปู่พญาเต่ามาเยี่ยมมายามเพิ่นได้นั่ง เศร้าอยู่ห่มอยู่เงาต่อหน้าต่อตาปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์นะเพิ่นมาขอโชคขอลาภกับปู่นะเนาะครับเนาะ เอา16 กันยายน พ.ศ. 2567ผู้ขาก็สิมาขอเลขเซียมซี่ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามไม้แล้วก็และสองตัวข้างล่าง หลังจากผมกล่าวจบแล้วก็สิขอเชิญปู่พญาเต่าลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขธูปให้พวกผู้ข้าอันหนึ่งนะครับเนาะเอามาอันเดียวคักคักปังปังสองตัวตรงๆแบบชนิดว่าว่างปรับได้ปุ๊บคือจังที่ผมกล่าวมา พ่อทองแหล่คนเดิมหวังว่าปู่พญาเต่า งวด 16 กันยายน พ.ศ. 2567 ผมหวังว่าปู่พญาเต่าสิโปรดประทานเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวและสองตัวให้แก่ พวกผู้ขาตามที่ผู้ขามาขอกับปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์สาธุ มาปู่ ขอเชิญลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขธูปผู้ขาหนึ่งเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งมีปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์หูเอาเนาะครับเนาะ มาจุดให้เบิ่งทั่วหน้าทั่วตากันคักคักคักนะ ปังๆไปเลย เดี๋ยวเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้แล้วแต่ปู่อัธยาศัยของปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ เอาเดียวนะครับนะ เชิญครับท่านเชิญหยิบให้ผู้ขาครับ ว่าเป็นเข็บเข็บควายหนึ่งเจ้านี่จึงโดดลงออกมาขนหัวลูกเลยพอท้องเรือ คือสิยิบแม่นย่างครับเลยนี่เอาทำการจุดทันทีเบื้องพร้อมกันตัว แล้วพอสิให้จังไดงวดนี่นะครับเนาะ รู้เจ้ายายรุ่นยาผาดย่างคักเลยอ่ะเฮ้ยให้คักให้เนี่ย เพิ่นก็ยังบอกแล้วให้พอทองแหล่ประจำแล้วบัดทีนี้ให้มันไป ที่ตัวมัน เห็นมันจมอยู่ขันมันขอโชคขอลาภให้ FC บ่ได้เพิ่นบ่ได้โชคได้ลาภมันว่ามันนอนบ่หลับ กินบ่หลับนอนบ่แซ่บมันมาจมอยู่นี่ล่ะทองแลคนเดิมเพิ่นก็สิว่าเนาะพอทองแลเคยจมนะครับว่า ให้โชคให้ลาภช่องพอทองแล FC พอทองแลให้เพิ่นได้ทั่วหน้าทั่วตากันคันเพิ่นบ่ได้นี่โอ้ยผม กินก็บ่หลับนอนก็บ่แซ่บท่านผู้ชม กินก็บ่แซ่บนอนก็บ่หลับ ตัวครับครับครับโอ้ยข่อยก็ดอก ก็เป็นบ้าเป็นบอครับหนาครับแล้วเจ้า ธรรมดาแล้ว จังได้ก็เว้าไปแหละวะพ่อมูเจ้าสิได้ มีรอยหยอกรอยยิ้มแน่ตัวเบิ่งไปนำ กินเสร็จของเสียบไปนำของขบเคี้ยว นี่ตัว เรื่องพญาไอ้นี่เว้าไปแล้วมันเป็นแต่หัวของ เพิ่นอยู่ได้ล่ะ แต่ว่าไปแล้วครับปาซินี่ มาปาซินี่เป็นหน้าที่ของเซียมซีซีเซียมท่านผู้ชม อย่าลืมอย่าพลาดนะครับเด้อเซียมซีซีเซียมนี่ ให้มาติดต่อกันอยู่แล้ว เอา ค่อยไปกันแล้วกัน มาปู่พญาเต่ามาที่นี่ เป็นนาทีระทึก จัดให้เพิ่นคักคัก นาทีระทึก มาที่นี่ ขอเชิญปู่พญาเต่าลงจากบัลลังก์ลงจากบัลลังก์มานะครับเนาะเชิญมาหยิบเลขถูก เลขเซียมซี่ให้ผู้ขาสามไม้เป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ 16 กันยายนพ.ศ. 2567โอ้ยเพื่อนคักคักปังปัง เอาตรงๆเปียๆว่างจังใดแต่จังท่าน หมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งปู่พญาเต่าเชิญกับท่านเอ้า แน่งแน่งหมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งปู่พญาเต่าหยิบให้หมายเลข6ครับ หมายเลข6นี่คือปู่พญาเต่าหยิบให้ ของใบแรกของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเอา ปู่จัดมา ต่อจากหมายเลข6มาจัดหนักๆปังๆนะครับเนาะ ต่อจาก หมายเลข6มาหมายที่สองของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง เชิญครับท่าน ไม้ที่สอง เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งต่อจากหมายเลข6มาหมายเลข7ครับ หมายเลข7นี่คือปู่พญาเต่าหยิบให้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหมายที่สองร่วมกัน6 7หรือ9 7อ่ะมาที่นี่ปู่ จัดบักจ้างคักมาที่นี่เฮ้ยสามตัว ตัวตัดสินเนี่ยมาที่นี่เอาคักคักปังปังว่างปุ๊บได้ปั๊บ มันหูไปโลดว่าไปเป็นไผไม้ตัดสินไม้ที่สามต่อจาก6 7มาเชิญครับท่าน ไม้ที่สามไม้ตัดสินของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งปู่พญาเต่าหยิบให้หมายเลข8ครับ หมายเลข8เลขไม่ใช่ผง คือวางสันเลขเลี่ยง เลขเลี่ยง678ท่านผู้ชม678หรือ978 678หรือ978มาที่นี่สองตัวมา โอ้678เราตีบังหันอ๋อแล้วก็ที่หนึ่ง เลขเลี่ยงอ่ะ บัตรที่นี่ตัวตัด เลขท้ายสองตัวข้างล่างปูเชิญลงจากบันล่างมาเอาคักๆลงมาที่นี่ปังๆว่างปุ๊บได้ปั๊บ ไม้เลข สองตัวข้างล่างงวดประจำวันที่16 กันยายนพ.ศ. 2567ปู จัดหนักสองตัวคือเก่านะครับนะเอาปังๆตรงๆเปียๆไม้ล่างของสองตัวแรกเชิญครับท่าน ไม้ล่างของสองตัวแรก หมายเลข 2ครับ หมายเลข2ไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่างหมายเลข2เอาท่านผู้ชม มาปู จัดดักบักที่นี่ต่อจากหมายเลข2มานะครับนะ ต่อจากหมายเลข2มาครับบักที่นี่เป็นจังไรกันแล้วแต่อัธยาศัยของปู ผมบุญผู้ใดว่านะครับปูหูโลนานะครับแล้วเอา ไม้ที่2ไม้ตัดสิน เลข2ตัวข้างล่าง งวดประจำวันที่16กันยายนพ.ศ. 2567เชิญปูจัดหนักต่อจากหมายเลข ยังมาแล้ววะหัน เอาจะได้กระสามัน เชิญกับท่านเอ้า ต่อจากหมายเลข2มาคือเลขท้าย2ตัวข้างล่างไม่แรกเป็นหมายเลข2บัดที่นี่หมายที่2หมายตัดสินหมายเลข3ครับ หมายเลข3ร่วมกัน2 3 2 3นี่ครับเด้อนี่คือเลขปู่พญาเต่าเลขเสียมซี่2ตัวคือ2 3เอาขาน เอา เลขปู่พญาเต่าให้โชคให้ลาภกับช่องบ่อทองแหล่คนเดิมงวดประจำวันที่16กันยายนพ.ศ. 2567เลข3ตัวเลขเสียมซี่คือ678 678หรือ978นี่คือเลขเสียมซี่3ตัวแล้วก็2ตัวก็คือ ไม่ยังละท่าน ก็ลืมแล้วเด้2ตัวก็คือ ไม่ได้บังหันติ23 23นะครับเนาะ2ตัวคือ23ข้างล่าง สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นท่านผู้ชมให้เบิ่งเป็นแนวทาง ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไม่สนับสนุนให้ท่าน ไปเล่นยุ่งเกี่ยวกับการพนัน ทั้งอะไรใดทั้งสิ้นยกเว้น ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเหมือนจะบ่มีเรื่องมีเล่าเหมือนจะบ่มีเรื่องมีเล่าก็เพลินตัว มันจะบอกกันง่ายก็เพลินตัวเนาะพ่อจบข้าวเจ้าเป็นไงนี่ครับครับครับ ไป พาไปเบิ่งเลขตัวจอบไปเบิ่งเลขทูบอยู่พุ่น ไม่ได้จอบยากเลยล่ะพอต้องแล้ว นั่งเบิ้งกันเลยตัวสิไปจอบอย่างบ่เป็นยิ่งนกนะครับครับครับอ่ะ มาเก็บสัมภาระข่อยก่อนจะก่อนจังว่ากันนะครับเนาะ เหียแตกเหียแตนเลยค่อยอ่ะเอ้ย ก็ได้บ่มีแดดด้วยนี่ เหียแตกเหียแตนอย่างคักแล้ว ฮ้อนตัว ฮ้อนก็สั่งมัน อ่ะพอไปที่นี่ แล้วก็ถ้าว่าเลขทูปพร้อมกันเห็นอยู่นี่แหละแต่ว่าเลข เห็นแล้วล่ะ หมายเลข3ตัวแรกนะครับเนาะเดี๋ยวจังว่ากัน อะไรกับ ไปเบิ่งก่อน มาที่นี่ ผมต้องเรียกเจ้าครับครับครับ ไปพาเพิ่นไปเบิ้ง คอลเคเลียจักน้อยซ่องเบิ้งอโดนานี่ เบิ้งเลขทูบแล้วก็คือลา ไม่พูดพร่ำทำเพลงช่องพ่อทองแหล่คนเดิม มาไวเข้มไวตัว ไม่อยู่ยังเพิ่นให้หรอแม่เนาะครับเนาะ มีแต่เพิ่นสิจาเจ้าเลยคันเจ้ามักฝืนอยู่คันว่าบ่เมียบ้านจักเสือหวา แต่ว่าเจ้าบ่กลับจักเสือมีแต่เพิ่นสิจาดแล้ว เจ้าเรียนไว้อยู่สิคันเพิ่นจาดเดี๋ยวจะให้เพิ่นจาดอยู่บ่ต้องแลเฮ้ยบ่ครับบ่ ขาบ่ดี เพิ่นบ่จาดเด้อคนเรียกตัวมันต้องแลตัวไปท่านผู้ชมไปเบิ่งพร้อมกัน มา นี่นะครับเด้อบรรยากาศของปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นดูแลให้กว่านี้ดีกว่าใส่ อยู่สถานที่แห่งนี้เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวส่องเบิ่งหางประทัดกันนะมีอย่างเนี้ย เอามี เกตเก่ากับ355อันหมู่หนึ่งกับ934กับ25ท่านผู้ชมนี่ละ ท้ายทีเดียวเห็นสองอันเลยนี่ละ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นอะไรเกิดขึ้นได้นะครับนะ เหมือนกันนะ ยางอ้อมจักรอบหนึ่งกันนะ ครับครับครับ น้ำที่ท่วมนะครับนี่เพื่อๆนี่มืออื่นนี่ ลวดปูพญาเต่าบนตัว เตรียม ขนสัมภาระแล้วครับนะ บอกบริวารคันบ่ไหวก็หนีขึ้นไปเทิงคือเก่าที่ผมเคยมาพอ เอานี่ครับนะเป็น ที่มองสาร ของเพิ่นเห็ด มี5 4 เกตนะครับนะ5 4 เกต3ตัวอ่ะ ไป บีกันนะ นี่ครับ ผู้ใดเห็นจังใดเนาะครับเนาะผู้ใดเห็นจังใดแน่ก็ ดอกมาเลยครับนะ แต่ว่าผมเห็นคือจังเกต21 คือจัง 121 เป็นสันนะครับเด้อ ผมเห็นตัวเลขอยู่พื้นครับ ผมเห็นตัวเลขอยู่พื้น ประมาณ 721 ท่านผู้ชมเห็นคือพ่อทองแหล่บ่ครับเด้อ เดี๋ยวผมจะซี้ให้ดูเด้อ ครับเนาะ ผมก็สิซี้ให้เบิ่ง เอาไม้ซี้ให้เบิ่ง เพิ่นสิว่าข่อยตั๋ว ว่าข่อยเห็นอยู่หม่องใด อยู่พื้นที่ผมเห็น หรือว่าท่านผู้ชม คันผมซี้ให้เบิ่งแล้วนี่ หมู่เจ้าสิว่าเป็นเลขหยังก็แล้วแต่หมู่เจ้าเด้อครับเด้อ แต่ว่าพ่อทองแหล่นี่เห็นเป็น 721 นะครับเนาะ อ่ะ ซี้ให้เบิ่งหน่อยพ่อทองแหล่ครับ ครับ นี่ มีเลข 7 นี่เลข 2 แล้วก็ต่อไปก็เลข 1 721 เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ แม่นบ่ หรือว่าหมู่เจ้าเห็นนอกเหนือไปกว่านั้นก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ แล้วแต่นะครับเด้อ นี่แหละครับ อ่ะ บัดทีนี้ติ 721 หรือ 121 ก็ว่าไป อ่ะ บัดทีนี้อ้อม พอจบข่าว ย่างมาอีกกันนะ ครับ ย่างมาอีกกันนะ นี่ครับเด้อ นี่คือด้านหลังเพิ่น ของปู่พญาเต่า ศาลปู่พญาเต่า ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้เพิ่นสิบบ้านซาหาบ้านลือ ฮ้ายกวดหนีดีกวดใส่ คือปู่พญาเต่านี่แหละครับ นี่ครับเด้อ ผู้ใดเห็นจังใดก็คือจังซั่น เห็นจังซั่นคือจังใด นี่ครับ เพิ่นบุญบารมีสูง ให้โชคให้ลาภพ่อทองแหล่อยู่ประจำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวครับเด้อ นะ ตะอ้อมเนี่ยเจ้า ก็ได้เบิดนะครับเด้อ คันผมส่อง โชคลาภก็ได้เบิดในสถานที่ของปู่พญาเต่า ผู้ศักดิ์สิทธิ์ แถวกล้วยมีบ่ แถวกล้วยสวยแก้ว บ่มีได้ล่ะ บ่มีก็แล้วไปเนาะครับเนาะ เอา เบิ่งอีกเนี่ย รอๆ บ่นี่แหละครับ สักอ้อมหนึ่งก็มาเบิ่งเลขธูปตัว เบิ่งเลขธูปแล้วก็รออาลาตัว นี่ครับเด้อ นี่ เบิ่งทางข้างเพิ่น ผู้เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ ผู้เพิ่นให้โชคให้ลาภ พ่อทองแหล่มาประจำนี่แหละ ปู่พญาเต่า ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ลูกในบ้านหวานในสวนของเพิ่นแหล้ว ท่านผู้ชม นี่ครับเด้อ มาเที่ยวใดนี่ โอ้ย เพิ่นเล่นตัวเพิ่นให้ประจำนั่นแหละ พ่อทองแหล่คนเดิม ถ้าเบิ่งงวด 16 กันยานี่ ถ้าเบิ่งท่านผู้ชม ว่าเพิ่นสิให้พ่อทองแหล่จังใด เผลอๆ เพิ่นสิให้สามตัวและสองตัวพร้อมตัวเนาะครับเนาะ อันนี้มันเลขธูปเก่าผู้ใดเนาะนี่เนาะ ให้เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เป็นจังไดคือจังซั่น เลขธูปผู้เพิ่นมาจุดไว้เบิ่ง ผมบ่ได้หนีดอก ผมยื้อกล้องไป อ่ะ พอ มาเบิ่งของพ่อทองแหล่คนเดิมกันนะ ขอเพิ่นบ่คัน แน่งๆๆ มา ท่านผู้ชม พาหมู่เจ้ามาเบิ่งเลขธูป อ่ะ ตัวใด ปึ๊บ นี่ครับเด้อ นี่ เอา ท่านผู้ชม เห็นแล้ว หัวทุนๆ อยู่นี่ล่ะหมู่เจ้าอ่ะ เบิ่งคักๆ เด้อบาดที่นี่ เป็นเลขหยัง ตัวที่สามนั่นใหม่ ค่าอยู่นี่ นี่ เอา เจ็ดหยัง เจ็ดหยังหมู่เจ้า 782 ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เบิ่งดีๆ นะครับเด้อ แต่ว่าตัวข้างล่างนั่นสุดเป็นเลข 2 782 782 นี่คือพ่อทองแหล่ฟันธง ท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเลขหยังกะแล้วแต่หมู่เจ้านะครับเนาะ ตัวกลางนี่ผมว่าเป็นเลข 8 แล้วครับ ตัวกลางผมนี่ว่าเป็นเลข 8 นะครับเด้อ 782 นี่คือเลขธูปปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดเห็นจังใดก็เม้นมาบอกนะครับเนาะ ผู้ใดเห็นจังใด แต่ว่าพ่อทองแหล่เห็น 782 เอาท่านผู้ชม มาที่นี่ เพิ่นให้คักให้แน่ซะ เลขธูปปู่พญาเต่า นี่ครับเด้อ 782 นี่ครับเด้อ เอาเบิ่งคักๆ มา พอ พอให้หยังล่ะ ล่าตัวเนาะ มาไวเคมไว มา ปู่พญาเต่าครับ ผมขอขอบคุณปู่ที่ให้โชคให้ลาภกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิม งวดประจำวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2567 ผู้ข้าขอขอบคุณล่วงหน้ากับปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้เพิ่นใจดีใจงามมื้อนี้ ปู่พญาเต่าให้โชคให้ลาภแก่ผู้ข้าแล้ว ผู้ข้าก็สิขอลา ผมพ่อทองแหล่คนเดิมขอลากลับบ้าน ให้ผู้ข้ากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัย เอฟซีครับ เพิ่นให้แล้วครับ เพิ่นให้แล้ว เพิ่นให้หมู่เจ้าแล้ว งวดประจำวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2567 นี่คือปู่พญาเต่าให้โชคให้ลาภผ่านช่องพ่อทองแหล่ไปให้หมู่เจ้าเบิ่งได้โชคได้ลาภทั่วหน้าทั่วตากัน คือเอาเลขเซียมซีสามตัว เลขเซียมซีสามตัว 678 678 หรือ 978 สองตัว แล้วก็ 23 23 แล้วก็เลขธูป 782 782 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นนั้นเฮ้ย ดูครับน้องหมู่เจ้า เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ เอาเถอะครับ ให้หมู่เจ้าไปใส่มาใส่แคล้วคลาดปลอดภัย นอนหลับฝันดี กินข้าวแซ่บนอนหลับ โรคภัยไข้เจ็บบ่มี กินข้าวแลงแซ่บๆ นอนฝันดีๆ ได้โชคได้ลาภกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิม เอาส่ำนี้แหละครับ พอจบข่าว ไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ